ไปดูงานลอยกระทงที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างครับ โดยจังหวัดลพบุรีได้ผนึกกำลังสร้างสรรค์จัดงานลอยกระทงเขาสามยอด Food and Fest 2567 ในโครงการมหกรรมอาหารเทศบาลเมืองเขาสามยอดครับ นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ เป็นประธานเปิดงานโครงการมหกรรมอาหารเทศบาลเมืองเขาสามยอด ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่สนามกีฬาบ้านโนนหัวช้างอำเภอเมืองลพบุรี โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรี คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายอาหาร ตลอดจนพี่น้องประชาชนครับมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น โดยเทศบาลเมืองเขาสามยอดได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด และสาธารณสุขจังหวัดครับ ร่วมกันจัดโครงการมหกรรมอาหาร เทศบาลเมืองเขาสามยอด และโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทงนะครับ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ที่บริเวณสนามกีฬาบ้านโนนหัวช้าง ตำบลเขาสามยอด จังหวัดลพบุรี ภายใต้การจัดงานลอยกระทงเขาสามยอด Food and Fest 2567 ภายในงานนะครับก็พบกับแสงสีเสียง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ มีอาหารพื้นถิ่น สินค้าพื้นบ้าน ขนมหวาน อาหารรสเลิศจากร้านดัง และความบันเทิงสนุกสนานอีกมากมายเลยครับ และในปีนี้ทางเทศบาลเมืองเขาสามยอด เขายังได้จัดสถานที่นะครับให้ประชาชนได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวันลอยกระทงเพิ่มเป็นพิเศษ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ที่บริเวณสระน้ำกรมรบพิเศษที่ 3 ค่ายเอราวัณลพบุรีครับ